สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพาะเมล็ดพืชนะคะ เมล็ดพืชต่างๆ พืชผักต่างๆที่เราซื้อมาค่ะ เราจะเพาะก่อนปลูกนะคะ ให้มันงอก 100% นะคะ แล้วก็เราสามารถคัดเลือกต้นที่ดีๆได้เห็นไหมคะ อันนี้คือเราเพาะแล้วเราเอามาปลูกใส่ถุงดำค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะเพิ่งเพาะ อันนี้ต้นบวบหอม อันนี้ต้นถั่วค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง ก็มีเมล็ด พืชผักที่เราจะเพาะนะคะ อันนี้คือจะเพาะถั่วพูนะคะคนจะเลือกคัดเลือกเมล็ดเองก็ได้นะคะ แล้วก็ทิชชู่นะคะ แล้วก็ภาชนะที่จะเพาะ กรรไกร อันนี้น้ำอุ่น น้ำอุ่นนี่เราเตรียมโดยเอาน้ำธรรมดา1ส่วน แล้วก็น้ำร้อน1ส่วนผสมนะคะ ผสมเป็นน้ำอุ่น เราจะเอาใช้แช่เมล็ด อันนี้คือน้ำธรรมดาเรานี่นะคะ เอาไว้สเปรย์ ภาชนะกระดาษที่เราเพาะนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ และเราจะแช่เมล็ดก่อนนะคะ ก็โดยการ เราก็ตัดให้ชิดๆนิดนึง เราจะเลือกว่าเราจะเพาะกี่เมล็ดนะคะ นี่น้ำอุ่นเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ปลูกเยอะค่ะ เอาสัก8เมล็ดนะคะ เราก็แช่ไปเลย ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีก็ได้ค่ะ แช่ไว้เลย เป็นการกระตุ้นนะคะ น้ำอุ่น เป็นการกระตุ้นให้เมล็ดมันงอกดียิ่งขึ้นนะคะ บางคนจะไม่แช่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่งอกเร็วนะคะ อันนี้ เพาะ1คืน มันก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ แช่ไว้นะคะ แล้วทีนี้เรามาเตรียม นี่ค่ะ ภาชนะนะคะ ทิชชู่เราจะมาลองนะคะ ก็กะว่ามันยาวขนาดไหน ประมาณ 4-5 พับค่ะ อันนี้2 4 4 พับพอนะคะ ก็มาลองตรงนี้นะคะ ลองตรงข้างล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สเปรย์ พอชุ่มๆค่ะ นะ อันนี้เมล็ดแช่ได้แล้วที่แล้วค่ะ เราก็จะวางเลย วางเรียงตรงนี้เลยนะคะ วางเรียงไปเลย ห่างกัน ให้ห่างกันหน่อยนะคะ เพราะว่า เวลามันต้นมันขึ้นแล้วรากมันจะงอกยาวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมที่จะวางด้านบนนะคะ ก็พับเหมือนเดิมค่ะ เป็นการอบค่ะ ก็เรียบร้อย ค่ะระวางทับเลยค่ะ วางทับเลย เทอีกพอชุ่มๆค่ะเรียบร้อยค่ะ ในนี้เราก็เอาฝามาปิดนะคะถ้าใครไม่มีฝาปิดก็เอาถุงพลาสติกรัดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถุงที่เหลือนะคะเมล็ดพืชที่เหลือเราก็พับไล่อากาศออกนะคะพับหรือว่าใช้ที่หนีบเย็บนะคะถ้าใครไม่มีก็ยางรัดค่ะแล้วก็หาถุงมาใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะเก็บได้เป็นปีนะคะพอดีมีถุงซิปนะคะ เอาไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ อันนี้ก็เลยจะรูดซิป ไว้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ ถ้ามีฝาปิดก็ใช้ฝาปิดค่ะถ้าใครไม่มีนะคะถ้าใครไม่มีฝาปิด ก็แบบนี้เลยค่ะเอาแบบบ้านๆเราเลยนะคะ ค่ะ ยางรัดเลยค่ะ คือว่าเราจะอบนะคะ นี่นะคะยางรัดได้เลยนะคะ ถ้ามีไอ ฝาปิดก็ใช้ฝาปิดค่ะ อันนี้ก็รัดได้เลย แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ วันสองวันก็งอกแล้วค่ะ เขียนวันที่ไว้นะคะเขียนว่าเมล็ดอะไรวันที่เท่าไหร่ที่เพาะค่ะเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะอันนี้คือเราเพาะ ได้2 วันแล้วพอดีไม่มีเวลาปลูกค่ะเห็นไหมคะมันจะงอกแบบนี้เดี๋ยวจะปลูกใส่แยกเป็นถุงแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในนี้มันจะยืดนะคะต้องให้มันถูกแสงค่ะ ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเขียนลองทำดูนะคะทำง่ายๆค่ะแล้วเราจะคัดเลือกพันธุ์ให้ได้ ต้นที่แข็งแรงก่อนไปปลูกค่ะเพราะว่าบางทีเราไปปลูกใส่หลุมเลยเราต้องใส่หลายเมล็ดแล้วทีนี้ บางทีมันไม่งอกเราก็เสียเวลาเราในการเพาะอันนี้เพาะแบบนี้ก็คือเลือกเอาต้นที่งอกสมบูรณ์ไปปลูกเลยค่ะ ง่ายๆค่ะลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ